ที่ศาลาประชาคมบ้านว่านใหญ่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานมอบถุงยังชีพช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพิบูลรักษ์ที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลร่องมรสุมทำให้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องติดต่อกันตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนประกอบกับเขื่อนห้วยหลวงได้ระบายน้ำทำให้น้ำไหลหลากล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนราษฎรในเขตพื้นที่ตำบลบ้านแดง ตำบลดอนกลอย ตำบลนาทราย เกษตรกรได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ราย สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ซึ่งปัจจุบันค่ะระดับน้ำลดลงคาดว่าจะกลับสู่ภาวะปกติในเร็วๆนี้ เบื้องต้นทางกิ่งกาชาดอำเภอพิบูลรักษ์ได้มอบน้ำดื่ม สี่ร้อยแปดสิบ ขวด องค์การบริหารส่วนตำบลดอนกลอย มอบถุงยังชีพและน้ำดื่มให้เบื้องต้น ยี่สิบหก ชุด มอบเสื้อชูชีพ สิบเจ็ด ตัว และเรือท้องแบน สอง ลำ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง มอบถุงยังชีพและน้ำดื่ม สิบห้า ชุด องค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย มอบถุงยังชีพและน้ำดื่ม สิบ ชุด โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและคณะได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยทั้ง สาม ตำบลของอำเภอพิบูลรักษ์ มีหลายคนค่ะสร้างบ้านติดกับลำห้วยหลวง พายเรือมารับถุงยังชีพ จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพให้กับพระภิกษุสามเณรเจ็ดรูป ซึ่งจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านว่านด้วยค่ะ
พี่คะ